ครับสวัสดีครับ ครับก็วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจาก BIRTH Channel นะครับน้องเบิร์ดนะครับน้องเบิร์ดครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม วันนี้น้องเบิร์ดเอาตัวไหนมายิงครับ
เป็น Glock 19 Gen 5 นะครับ กระบอกนี้ครับ MOS ครับ
MOS นะครับถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจมากๆนะครับเจ้าของปืนนะก็เชิญผมเนี่ยมาร่วมทดสอบด้วยนะในวันนี้ครับวันนี้เราจะทดสอบอะไรกันบ้าง
ครับผม ก็ลอง การปฏิบัติงานนะครับของระบบปืนครับว่ายิงได้ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ติดขัดหรือไม่ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวผมจะช่วยในส่วนของการกลุ่มกระสุนนะครับลองยิงดูว่ากลุ่มกระสุนของปืนเนี่ยกระบอกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวจะลองยิงดูกลุ่มกระสุนนะครับให้กับน้องเบิร์ตนะครับโอเค ครับประมาณสัก 6-7 เมตรนะครับประมาณ Glock 19 Gen 5 MOS นะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับปืนเคลียร์โอเคทีนี้นะครับไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับมา เรียบร้อยนะครับก็ เข้านะครับได้กลุ่มที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัว Glock 19 Gen 5 MOS นะครับกระบอกนี้โอเคที่เหลือก็เดี๋ยวให้น้องเบิร์ตนะครับยิงดูเรื่องของระบบปฏิบัติงานว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
และหลังจากที่อาจารย์หว่องนะครับได้ให้เกียรตินะครับ ยิง กลุ่มกระสุนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองมายิงนะครับ ว่าระบบปฏิบัติการนะครับจำนวน 10 นัดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ พร้อมนะครับ
ครับผมหลังจากที่ผมได้ทดสอบนะครับร่วมกับน้องเบิร์ดนะครับกับตัวปืนกระบอกนี้ Glock 19 Gen 5 MOS นะครับก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจมากๆนะถ้ามีโอกาสต่อไปเนี่ยน้องเบิร์ดเชิญนะครับก็ยินดีมากๆนะครับทีนี้เดี๋ยวให้น้องเบิร์ดพูดสรุปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลิปวันนี้สักนิดหนึ่ง
ครับผมครับ ครับ
ครับ
ก็ผมก็ อยากจะขอขอบคุณพระคุณนะครับ อาจารย์หว่องนะครับที่ให้เกียรตินะครับ แล้วก็ให้ความกรุณากับทางช่อง BIRTH Channel นะครับ ได้มาทำการทดสอบอาวุธปืนกระบอกนี้ของผมนะครับ ก็จากการยิงนะครับกลุ่มกระสุนนะครับ ก็ของอาจารย์หว่องนะครับ แล้วส่วนของผมก็ได้ยิงนะครับ เป็นเกี่ยวกับการปฏิบัติการนะครับของระบบอาวุธปืนนะครับ ก็ไม่มีการติดขัดครับ ก็วันนี้ผมก็ขอ ทิ้งท้ายนะครับว่า อยากจะขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ด้วยความยินดี
<laughs> เพราะว่าก็คือทางช่องเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวอาชีพอยู่แล้วครับ แต่คลิปนี้ก็ได้มาออกเกี่ยวกับอาวุธปืนโดยที่อาจารย์หว่องได้ให้เกียรติผมนะครับ
<laughs> ครับ
ที่มาในวันนี้ครับ
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับถ้าเชิญเมื่อไหร่ผมก็ยินดี
ครับผมครับ
นะโอเคครับ
ครับก็คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ